ตอนนี้ก็ครบสามสิบนาทีแล้วครับหมกเฮาก็เริ่ม สีเหลืองอองตองเริ่มนี่ครับพี่น้องหน้าตาหมกของเฮา หมก แก็บสวัสดีพี่น้องประชาชนทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้ผมก็พาพี่พาน้องมาเฮ็ดเมนูหมกอีกแล้วครับ หมกแบบบ้านๆแต่ว่าความแซ่บ ระดับ สามดาวครับผมไปเลยครับสิหมกอิหยังไปเบิ่งกันเลยครับครับ ใส่เกลือลงไปก่อน สองส่วน สองช้อน ใส่ไปเลย หมกของเราทั้งหมดก็ได้สามหมกใหญ่ๆพี่น้องไปเอาไปย่างเลยครับ ไปหมกเอา วางลงไป วางลงไปครับ โอ้เริ่มสุกแล้วครับพี่น้องพูดนะป๊าด สุดยอด บอกเลยคำเดียวว่าแซ่บแฮง ครับสวัสดีพี่น้องประชาชนสู่ผู้สู่คนนะครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับสองมิสเตอร์แมนซาแนลคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็ได้หมกคือเก่าพี่น้อง หมกแซ่บๆเลยมื้อนี้ หมกเครื่องในไก่สมุนไพรครับผมนี่หมก นี่นี่พี่น้องนี่ เอาไว้สองหมกครับมันใหญ่แฮงผมเลยแกะหมกเดียวก่อน คือแจ่วปลาแดกครับนี่ แจ่วปลาแดกพริกสดปลาแดกตอนนี้ใหญ่เลย ปวด พูนปลาแดกเป็นโตพี่น้องบ่ต้องสืบสุดยอด ผักเกียงมีผักอันนี้ครับผักสลัด สลัดที่ปลูกเองนั่นแหละ มันก็ใหญ่พอกินแล้วครับก็เลยเก็บมากิน มื้อที่เอามากินกับ ไก่ อบถังกะนี่นะครับ กรีนบัตเตอร์เฮิร์ต อันนี้ก็เป็นเรดโอครับผมสลัดที่กันครับ แล้วบักแข้งมีบักแข้งเก็บนำฮั้วนำสวนแล้วบักแตงแล้วก็บักพริกทอดนี่ครับบักพริกทอดเป็น กองเลยสิ ข้าวเหนียวหน่อยพี่น้องนี่ข้าวเหนียวหน่อยครับ มาบ่ต้องมาหลาย แซ่บๆเหมือนกันครับผม มาเด้อแซ่บๆเลยครับ เดี๋ยวเจ้าที่ทางมันเนาะ มาเด้อปู่เอ้ย แซ่บ ข่อยนี่เฮ็ดอิหยังกินก็แซ่บข่อย อืม ซอยพริกทอด อืม บอกตรงพี่น้อง สุดยอด หมกเครื่องในไก่ครับ ผู้ใดบ่ทันเคยกินก็ ลองเบิ่งครับง่ายๆแต่บ่แซ่บแฮง พริกทอด อืมครับ อืม เสียงคือเสียงครับ อืม อันนี้เบาดีครับพี่น้องแซ่บแซ่บอีหลีครับ หมกแซ่บ ดังไฟย่างเด้ดังไฟย่างเอา ย่างเอาไม่หอมครับ <coughs> จ้ำปลาแดก บ่แข็งพี่น้อง มันขึ้นชื่อว่าหมกนี่หมกอิหยังก็แซ่บนะพี่น้องมันขึ้นชื่อว่าหมกเด้ นี่ครับครับ เอ๊ะเป็นกองามไหมครับเนี่ย ก็คือยังเก็บเดี๋ยวกินเบิดทุกต้น เนี่ยครับ โว้ยเหรอ พริกทอด แจ่มก็ข้าวเหนียว เขาอันนี้ ผมทอดพริกมาประมาณ ถ้วยหนึ่ง ใส่ลงไปครึ่งเลยใช่ไหม แต่ครับพริกทอดมันหอม หอมสมุนไพรอ่ะเนาะ มันคือไข่ใบมะกรูดเนาะ <coughs> หอมหอม <coughs> โอ้ย อืมเริ่มเผ็ดเลยพี่น้อง พริกทอดเนี่ยเขาท้าอีดีได้พริกทอด จำไปแดกครับแกไปแดก คือแห้ง คือทอด แซ่บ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 พี่น้องลองกินมึงได้ เดี๋ยวไปตัว แซ่บดี อืม รถมันขาย ลูกปลาครับ มีลูกปลา ผมมีแต่ปลา ฉลามครับ ปลาโลมา กับปลาวาฬปลาวาฬบ่มี นอกจากมีเบิด แซ่บดีพี่น้อง อืมเหลือหมกหนึ่งกินง่ายเลย ก็คือเบิร์ดครับ อิ่มนะ เจ้าแซ่บแม่งครับ แซ่บแซ่บแซ่บ ปั่นก็ของนี้มันห่อนอู้เข้ากันดีขนาด เดี๋ยวแจ่วปลาแดกตอน มึงตอนปลาแดก เฮ้ยนี่จำไปเป็นอาทิตย์ บ่เบิด เอาล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ หมกเครื่องในไก่มาฝากพี่ตอนน้องครับผม อย่างไรมักก็ฝากกดไลค์ ถูกใจก็ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามให้ก็ส่องมิสเตอร์แมน Channel นะครับสวัสดีครับ